ลงตัว ไม้แก้ล็อกมั่วนะครับ ที่ผมแจกไปนะครับนะไม่ใช่อันที่เขาแจกกันนะ อันนี้คือจะเป็นตัวที่เขาแจกกัน ผมก็มีเหมือนกัน เข้ามากันได้ตัวอันนี้ แต่อันนี้คือตัวที่ผมแจกนะครับ ก็วิธีการลง ตามนี้เลย ก็ไวๆนะใครไม่ทันก็stop เอา นี่ครับ แล้วก็ edit คือถ้าสำหรับคนที่ยัง แบบ ยังไม่เคยลงอะไรก็เข้ามามันจะโล่งๆประมาณนี้นะ ก็ให้ก๊อปบันนึงผมเอานี้ทิ้งไว้ก่อน อ่ะก๊อปบรรทัดนี้มา จนถึงนี่นะครับ อ่ะ แล้วก็วางต่อไปเลย แล้วกด save อ่ะ แต่ของผมลงไปแล้ว แล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตัวคลิกขวา property พอถึงหน้านี้นะ ก็ให้ทุกคนสังเกตคำว่า target นะครับ ก็ให้ทุกคนก๊อปมาทั้งหมดก่อน จนถึงคำว่า fivem exe นะครับ ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะตรงเนี้ย แล้วเราก็ก๊อปในดิสนะครับ ก็ก๊อปมาทั้งหมด แล้วก็เอาของเราที่เราก๊อปมาครับมาวางทับ แล้วก็ มาคัดลอกทั้งหมด แล้วก็มาวาง ที่ target เหมือนเดิม วางทับไป แล้วกด apply ครับ แล้วโอเค แค่นี้แหละครับ แล้วก็ลองเข้าไปเล่นได้เลย